แฝดนั้นกรงใครแฝด ฮะ ที่ทำเนียนเข้าไปอยู่ในกรงนะ มันกรงน้องไม่ใช่เหรอ เอาเอาไปเข้าสุขา แฝด ทำเนียนเนาะ อยากอยู่ในกรงด้วยว่างั้น เข้าไปนอนกรงเขาอย่าตีเขาอีกนะ ได้ยินไหมน่ะ ฮะ อะไรคะเด็กหญิงสองแสน อะไรคะ เด็กหญิงสองแสนนี่ ไม่ต้องมาอ้อนเลย แฝด ใบเงิน อย่าตีน้องนะแม่ตีลูกนะถ้าตีน้องอีกนะ่ะ น้องเข้าห้องน้ำอยู่อย่านะ เข้าไปอยู่ในบ้านเขายังจะตีเจ้าบ้านอีกนะโดนแน่ๆแหละ อะไรล่ะลูก ถังทอง ถังทอง อ่ะอ่ะอ่ะเล่นแบบน้องเบาๆนะลูกแฝด เออเออเอออ่ะ <laughs> ดึงดังดึงดังกันหลังบ้าน หน้าบ้านก็ชุดหนึ่ง หลังบ้านก็ชุดหนึ่ง อะไรล่ะลูกอะไรอะไร อืมอืมอืม อืม อืม อย่าไปนั่นข้าวอย่าเอาอะไรเข้าปากนะแฝดนะ อืมอืม คึกคักอะไรอีก ไปเล่นกับพี่แฝดไปไปเล่นกับพี่ใบเงินไป ไปเร็วไป แล้วอ้อนแต่คนนี่อ้อนจริงๆนี่นางนี่ บ๊ายบายค่ะ